สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูเรื่องกิลด์ของเกม 9อิมกันบ้างครับ สำหรับกิลด์ของเกม 9อิมก็จะมีผลประโยชน์ตอบรับกลับมาหลังจากเราเข้ากิลด์แล้วก็ทำกิจกรรมกิลด์บางอย่างด้วยนะครับ ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นสายฉายเดี่ยวหมื่นลี้ผู้เล่นที่ชอบเล่นคนเดียวปลีกวิเวกหรือสายโซโล่นั้น ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้แล้วก็แนะนำว่า ให้เข้ากิลด์เถอะครับ เพราะว่าเข้ากิลด์เราจะได้รับตัวไอเทมตอบกลับมาก็ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ากิลด์มาแล้วก็จะมีกิจกรรมหลักๆ ง่ายๆ ที่ให้เราทำก็คือกดรถม้ากิลด์นะครับ แล้วก็ตัวไอคอนกิลด์ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ด้านซ้ายมือก็จะอยู่ส่วนนี้นะครับ หรือกดตัว H ฮ่องกงก็ได้นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นพวกสมาชิก แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ บอกเยอะแยะเลยนะครับ ข้อมูลด้านบนก็กดคลิกดูได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างแรกก็คือเป็น หน้าต่างอธิบายเกี่ยวกับกิลด์นะครับ ด้านบนสุดด้านขวามือนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆ ให้เราทำนะครับ อันแรกก็คือกิจกรรม War Guild นะครับ War Guild เราจะได้อะไร ถ้าเกิดว่าเราชนะเราได้บ้าน เราก็มีโอกาสได้ไอเทมที่มีมูลค่าสูง ยกตัวอย่างเช่น ลองสังเกตดูนะครับ มีโอกาสได้ม้า ได้ผงหยกดำ ได้ชิ้นส่วนคัมภีร์ พวกปานเก่า แล้วพวกนี้ได้วิชาคัมภีร์โบราณ ได้แท่น แล้วก็ได้เศษจารึกนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกแท่นผลิตอะไรพวกนี้ลองดูได้เลยนะครับ แต่ว่าตรงส่วนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกิลด์ใหญ่นะครับที่จะทำกันนะครับ ส่วนกิลด์เล็กๆ ก็อาจจะปล่อยผ่านไปก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ากำลังพลไม่มากพอนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากมีบ้านก็อาจจะต้องรวบรวมกำลังพลเพิ่มเติมเพื่อไปบุกไปยึดบ้านนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดที่เหลือกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการตีกันระหว่างกิลด์นะครับ เป็นอริกันเป็นศัตรูกันเปิดตีกันนะครับ ก็จะเห็นอยู่เป็นพักๆในช่วงนี้ก็คือมีการเปิดต่อสู้กันนั่นเองครับ แล้วก็สำหรับกิลด์เล็ก ๆ ก็จะมาดูส่วนสำคัญคืออันนี้นะครับ การขนรถม้ากิลด์อันนี้เราสามารถขนได้ทั้งวันนะครับ ในหนึ่งรอบเราก็จะได้ตัวยาดงประทีปมาด้วยนะครับ 20 เม็ดแล้วก็ได้ตัวหลักฐานสินค้าหยาบอันนี้มาด้วยนะครับจำนวนหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าได้ประมาณแค่ไหน แต่ว่าได้อันนี้มาแล้วเอาไว้ทำอะไรไอตัวหลักฐานอันนี้เราสามารถเอามาซื้อยาชนิดนี้ได้ครับ นั่นก็คือยานี้ครับ ยาสวรรค์ด้านเล็กนะครับ ยานี้ถ้าเกิดว่าเรากดใช้แล้วจะไปเพิ่มแต้มอะไร แต้มที่เพิ่มก็คือแต้มส่วนนี้ครับ แต้มในส่วนนี้เขาเรียกว่าปานแท้นะครับ แต้มปานแท้ตรงส่วนนี้จะถูกแปลงค่ามาเป็นตัว ค่าฝึกฝนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแต้มปานแท้ตรงนี้ เราก็จะไม่สามารถแปลงค่ามาเป็นค่าฝึกฝนได้นั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าเราไม่มีค่าฝึกฝน เราก็จะไม่สามารถเอาค่าฝึกฝนเนี่ยไปฝึกปานฝึกวิชาได้นั่นเองครับ อันนี้ก็คือความสำคัญของการที่จำเป็นจะต้องมีปานแท้นะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าปานแท้นี้ได้มาอย่างไรนะครับเรายืนอยู่เฉยๆสักระยะเวลาหนึ่งก็จะมีโอกาสได้ตัวแต้มปานแท้มาด้วยนะครับแต่ว่าการยืนเฉยๆนั้นจะได้แต้มไม่เยอะนะครับแค่1หรือ2แต้มเท่านั้นเองครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตดูหน้าจอก็จะมีข้อความยาวๆขึ้นนะครับบลาบลาบลาไปเรื่อยๆแล้วก็เขียนว่า1แต้ม2แต้มอะไรแบบนี้นะครับนั่นก็คือการได้แต้มปานแท้ขึ้นมาแบบฟรีๆนะครับแล้วก็เราสามารถทำ quest ได้นะครับก็เก็บแต้มปานแท้ได้ด้วยลงดันลงตัวเตะลงดันเล็กพวกนี้ได้แต้มปานแท้ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลานะครับแนะนำว่าให้เข้ากิลด์ขนรถม้ากิลด์นะครับแล้วก็เอาตัว หลักฐานอันนี้ไปซื้อตัวยานี้มากดใช้นะครับแล้วก็ซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ NPC ขนรถม้าเลยนะครับอย่างที่ผมยืนอยู่ที่เฉิงตูนั้น NPC ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาซื้อที่คนนี้ได้เลยนะครับเปาเปียวคนนี้นะครับเราก็ จะได้ตัวยากดเพิ่มแต้มปานแท้แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้หลังจากเราขนรถม้าประจำวันเราได้ตัวยาดวงประทีปเราได้ตัวปลายนี้ใช่ไหมครับยังมีผลตอบแทนอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับผลตอบแทนอย่างอื่นเพิ่มเติมให้เราดูที่อันนี้นะครับอยู่หน้าเดิมนะครับหน้าข้อมูลแล้วก็ถัดจาก เลเวลพักที่ขนรถมาทั้งถัดจากขนอาวุธสำนักทั้งวันนะครับมาดูที่เลเวลพักทั้งวันอันนี้ครับจะเป็นส่วนสำคัญสำหรับผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ขนรถม้า ในแต่ละวันได้นะครับแล้วก็การขนรถม้านั้นจะมีผลตอบแทนที่ตัว ฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับพอเรากดเข้ามาดูนะครับจะมีหน้าต่างนี้เรากดดูนะครับ หน้าต่างนี้จะบอกอะไรเราบ้างหน้าต่างนี้จะบอกว่าเรามีโอกาสได้ไอเทมส่วนนี้นะครับวิธีการได้มาก็คืออย่างแรกก็คือค่าชีวิตชีวาค่านี้คืออะไรค่านี้คือการที่เราเข้ากิลด์แล้วเราออนไลน์นะครับก็จะเก็บสะสมแต้มมาเรื่อยๆพอแต้มครบ20แต้ม จากสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้หมายความว่าเราเก็บค่าชีวิตชีวาครบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีค่าบริจาคพักค่าบริจาคพักนี้คือค่าอะไรค่านี้ก็คือค่าของการขนรถม้านะครับถ้าเกิดว่าใครสังเกตดูการขนรถม้าหนึ่งรอบก็จะมีตัวแต้มค่าบริจาคให้ด้วยนะครับเป็นประมาณหลักหมื่นแต้มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขนครบตรงนี้น่าจะเป็นประมาณ 500,000 แต้มนะครับเราก็จะได้รับไอตัวไอเทมตัวนี้เลยนะครับแต่ว่ายังมีเงื่อนไขด้วยที่เลเวลนะครับ ผ่านเงื่อนไขตรงตัวนี้เราก็ ต้องบอกว่าผ่านเงื่อนไขครบทั้ง3ส่วนนี้เราก็จะได้รับไอเทมกลุ่มนี้เลยนะครับไอเทมตรงกลุ่มนี้มีอะไรบ้างอันนี้ก็คือเป็นยากดเพิ่มค่าฝึกฝนนั่นเองครับส่วนอันนี้ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบก็คือยาเปลี่ยนเอ็นประสานหรือยาฝึกปราณหรือยาอัพปราณนั่นเองครับ1เม็ดจะมี 10,000 แต้มก็จะได้รับ15เม็ดนะครับก็สามารถกด15เม็ดก็ได้มาอีก 150,000 แต้มนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราขนม้าประจำเราก็ได้ ตัวยามากดเพิ่มเติมนั่นเองครับอันนี้ก็คือข้อดีของการมีกิลแล้วก็ขนรถม้าไปเรื่อยๆนะครับส่วนบรรทัดที่2ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของประมุขพรรคหรือหัวกิลนั่นเองครับหัวกิลก็จะมีโอกาสได้ทั้ง2ส่วนนะครับทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างถ้าเกิดว่าทำตามเงื่อนไขส่วนล่างครบก็จะได้รับตัว ไอเทมส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับทุกหน้าต่างนี้สามารถได้รับตัวยาทั้งนั้นเลยนะครับ อันสุดท้ายก็คือได้ถึง220 เมตรแต่ว่าแต้มในการขนอันนี้น่าจะตัวเลขอยู่ที่ น่าจะ36ล้านนะครับแต่ว่าเรายังไม่ต้องมองไกลขนาดนั้นเราขนไปเรื่อยๆวันละ5รอบก็เพียงพอนะครับค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆได้ยาตัวนี้มากด วันละ100 เม็ด ถ้าเกิดว่าครบเราก็ได้รับยาพวกนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้ก็คือผลประโยชน์ของการเข้ากิลแล้วก็แค่ขนรถม้ากิลนะครับอันนี้ก็คือเรื่องง่ายๆในการทำแล้วก็ได้รับผลตอบแทนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็กิลยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับลองดูนะครับกลับมาที่หน้าต่างนี้เหมือนเดิม บรรทัดแรกก็คือศึกพักหรือการ war guild นะครับถ้าเกิดว่า war guild ในวันเสาร์นะครับเวลาทุ่มครึ่งเรายึดบ้านได้เราก็มีโอกาสได้รับตัว กล่อง2กล่องนี้นะครับก็จะมีในกล่องก็จะมีพวกม้ามีพวกผงหยกดำมีพวกแท่นมีพวกเศษจารึกนะครับกล่องนี้ก็เหมือนกันนะครับมีพวกแท่นมีพวกคัมภีร์โบราณพวกวิชาอะไรพวกนี้นะครับมีหมดเลยนะครับเราก็มีโอกาสได้รับนะครับแต่ว่าในส่วนนี้จำเป็นจะต้องเป็นกิลด์ที่ใหญ่สักหน่อยนะครับแล้วก็ไป war บ้านยึดบ้านได้ถึงจะมีโอกาสได้รับกล่อง2กล่องนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมนี้ก็คือพักตามล่าก็การเปิด war กันเองนะครับเปิดป้ายตีกิลด์ครับประมาณนั้นก็คือบวกกันก็การเปิดป้ายตีกันจะมีข้อดีก็คือค่า PK จะไม่ขึ้นนะครับจะสามารถหวดกันได้เต็มที่ถ้าเกิดว่าไม่เปิดป้ายแป๊บเดียวนะครับค่า PK ขึ้นหัวแดงก็อาจจะถูกจับเข้าคุกได้นั่นเองครับกิจกรรมนี้จึงเป็นกิจกรรมไว้สำหรับผู้เล่นที่ชอบบวกกันทั้งวันก็เปิดกันทั้งวันได้เลยครับ แล้วก็2กิจกรรมนี้พูดถึงไปแล้วนะครับก็คือการขนรถม้าส่วนกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมที่เป็นภารกิจของพรรคนะครับถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้ามาดูแล้วก็จะมีรายละเอียดบอกเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็คือ การฝึกฝนพรรคก็ การรำนะครับรำกับเพื่อนร่วมกิลด์นะครับก็จะได้รับของรางวัลแบบนี้นะครับแล้วก็ มีขนรถม้าด้วยนะครับอันนี้เป็นการขนรถม้าใหญ่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราทำกิจกรรมครบ ก็ เนี่ยครับทำครบ 6 เงื่อนไขก็จะได้รับยาตรงนี้เพิ่มเติมมาด้วยนะครับก็จะมี อันนี้ยาฝึกปานเร็วขออภัยครับ ยาเพิ่มค่าฝึกฝนเร่งค่าฝึกฝนให้เร็วขึ้นแล้วก็อันนี้ก็คือได้แต้มค่าฝึกฝนส่วนนี้ก็ยาอัพอันนี้ครับอัพปานอัพวิชาแล้วก็มาดูได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็น กิจกรรมให้เราทำนะครับแต่ว่าเราจะต้องมีเวลาทำนะครับเพราะว่าต้องทำหลายกิจกรรมสักหน่อยนะครับถึงจะมีโอกาสได้ตัวไอเทมส่วนนี้ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมยอดคนถามยุทธนะครับเราก็เข้าไปร่วมได้นะครับก็คลิกเข้ามาดูเหมือนเดิมครับเนี่ยครับก็จะมีเงื่อนไขบอกว่าเราจะเข้าไป กิจกรรมนี้จะเป็นการเข้าไปสมัครแล้วก็เข้าไปต่อสู้กันนะครับใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับถ้ามีเวลาก็ได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรม อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับแต่ส่วนนี้ผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับว่าทำอะไรได้บ้างแต่ของรางวัลก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เราก็คลิกดูได้เลยนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครยังลังเลอยู่ผมก็แนะนำว่าเข้ากิลด์เล็กๆก็ได้นะครับกิลด์ที่ไม่มีอริไม่มีศัตรูก็แค่ขนรถม้าเพื่อทำ2กิจกรรมนี้ก็เพียงพอครับ ได้ยากดปานเพิ่มเติมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็ตัวหน้าต่างอื่นๆก็ยังมีดูให้เราดูด้วยนะครับเราก็มาคลิกดูได้นะครับ แล้วก็การเข้ากิลด์ก็จะมีตัวไอเทมอีกหนึ่งอย่างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับคืออันนี้ครับชุดพักนะครับ ชุดพักก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ครับอันนี้คือเลเวล2อันนี้เลเวล3อันนี้คือเลเวล4อันนี้ก็คือชุดพักเลเวล5ประมาณนี้นะครับในส่วนนี้ผมก็สามารถรับเลเวล1ได้แล้วนะครับเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับชุดพักก็จะเป็นชุด ประมาณนี้นะครับ ช่องที่ใส่ก็ใส่ตรงส่วนนี้ครับ แล้วก็การขนรถม้าใน1รอบนะครับเร็วสุดก็จะประมาณ4นาทีนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนั้นจะมีการปรับเอาตัวมี NPC มาตีรถม้าด้วยนะครับ NPC ที่มาตีรถม้าก็ สู้ไม่ยากนะครับตัว NPC ไม่ค่อยถึกมากแล้วก็ NPC ก็นานครั้งกว่าจะออก skill ใส่เรานะครับตอนที่ NPC ไล่ skill เรากดการ์ดค้างไว้ก็ได้นะครับเราก็จะไม่ติดตึงร่างไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดกระเด็นนั่นเองครับอันนี้ก็คือวิธีการต่อสู้นะครับตีไปเรื่อยๆพอ NPC จะมีหลอดไล่ skill เราก็หยุดการ์ดก่อนก็ได้นะครับแล้วเราพอ NPC ปล่อย skill เสร็จเราก็ค่อยต่อสู้ต่อนะครับรูปแบบก็ประมาณนี้นะครับส่วนจุดขนรถม้าก็ แนะนำว่า ไปหาจุดที่ถ้าเกิดว่าใครอยากง่ายสุดก็มาที่เฉิงตูนะครับแล้วก็ วิธีการขนรถม้าที่เร็วที่สุดก็คือ พอคลิกมาแล้วนะครับ เราก็เลือก อันนี้นะครับบรรทัดที่2แล้วก็รถม้าอันนี้นะครับก็คือการขนที่เร็วที่สุดแต่ว่าที่เฉิงตูก็จะค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร มีการขนรถม้ากันตลอดเวลานะครับมีโอกาสที่เกิดการต่อสู้เกิดการตีกันเกิดการปล้นรถม้านะครับถ้าเกิดว่าใครอยากขนรถม้าแต่ว่ามีอริก็แนะนำว่าไปขนที่เมืองอื่นดีกว่านะครับเมืองที่เงียบกว่านี้หน่อยนะครับก็อาจจะขนได้ง่ายแล้วก็สะดวกกว่านี้นะครับ ส่วนตัวของร้อนที่ผมพูดถึงก็คือเนี่ยครับแลกยานี้นะครับใช้10ตัวจะได้1เม็ด ก็ประมาณนี้ครับโอเคครับเรื่องของการ มีกิลแล้วก็การขนรถม้าต่างๆแล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้รับของการมีกิลก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับการกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับและคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ